มังกรหรือลัคนามังกรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเกิดลัคนามังกร สามารถที่จะดูได้เลย แต่ว่าถ้าไม่รู้ลัคนา คนที่เกิดมังกรก็จะ สิบหก มกราถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คนเกิดมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ เออ อะไรก็ตามที่ทำเอง ต้องใช้คำว่าทำเองนะ สำเร็จทั้งหมดเลย
โอ้
อ่า สำเร็จทั้งหมดเลย
พึ่งคนอื่นนี่ไม่ไม่รอดงี้หรอ
ใช่ พี่คนอื่นไม่รอดคือปัญหาหุ้นส่วนอะมี
แรงมาก อื
ปัญหาหุ้นส่วนใครมีหุ้นส่วนมี
ม
partner มีการร่วมหุ้นในการทำธุรกิจอันนี้ต้องระวัง แต่บอกไปแล้วอะไรที่ทำเองอะได้หมด
ค่ะ สำเร็จหมด
เงินมีให้ใช้ แต่ถ้ามัวแบบไปจุ่มนู่นจุ่มนี่
อืม
เอฟนู่น เอฟนี่หมดช็อต
ก็ ธรรมดาเนาะมันก็จะไป
ธรรมดาคือเงินอะมี แต่เวลาเราดูดวงเราจะไปบอกว่ามีเงินมีเงินแล้ว
เฮ้ยก็ไม่ระวังหรือเปล่า
ก็ไม่ระวัง ใช่ เราก็จะบอกว่ามีน่ะมี แต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เราจะเตือน เราจะไม่แบบอวย
เฮ้ย ใช้ไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องปะ
ใช่ใช้ไปเลยคือเงินน่ะมีเออมีให้ใช้
อาจารย์แก้วทำไมดูแบบไม่ได้
ไม่ได้สิ
ก็ใช้เองไหมล่ะหนึ่ง
ต้องใช้เอง เออโดเนทมาด้วย
อืม อ่ะเอ๊ะ เนี่ยมันจะเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่
ไอเนี่ยมิจี้ละ
เออ
โดเนทมาด้วย อ่ะ เนี่ยนี่คือมังกร
อ่ะ
แต่ต้องทำเอง
ค่ะ
ทุกอย่างต้องทำเอง
อ่า
แปลว่าเรา ถ้าเราไปให้ใครทำแทนอ่ะ มันจะมีปัญหาไง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหลักๆต้องเหนื่อยเองทำเอง เป็นเจ้านายก็ต้องลงไปทำด้วยตัวเองไปจี้งานกับลูกน้องบริวารต้องไปทำเอง
ก็ได้เอง ตามเอง
ใช่ค่ะ
ฝากคนอื่นนี่บงใช่ไหม
ฝากคนอื่นบงยม ต้องไปแก้ปัญหาอยู่ดี
โอเค
เราใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า อ๋อ โอเค
สมมติพี่ให้เฟอร์ทำ
อืม
สุดท้ายพี่ก็ต้องไปทำเองอยู่ดี
เพราะว่าเพื่ออาจจะแบบ
เฟอร์เฟอร์อาจทำไม่ได้โอ๊ยไม่ได้อะ
พูดไปตีกับเขาไม่ใช่ก็แบบ
เออไปตีกับเขา
เออเป็นต้น
อันนี้คือสลับกันปะ <laughs> คนไปตีกับเขาต้องเป็นพี่
วิแรง
<laughs> แรงนะ
อ่ะ
อ่ะ ไพ่เตือนหน่อย ไพ่เตือนหน่อย
ไพ่เตือนสำหรับชาวราศี
ราศีมังก
มังกรนะคะ
ร
ไพ่จะเตือนอะไรนะคะ ให้ระวังเรื่องอะไร
ภาพเราสวยจังเลยเนาะในจอ
ทุกคนนี้
หลงไหลตัวเอง
อุ้ย
อะไรอะ วะ
อุ้ยจริง
จริงปะ
เฮ้ย มันเป็นไพ่ไพ่ห้าไม้เท้านะคะให้ระวังเรื่องการขัดแย้งในการทำงาน
นี่คือไพ่กี่ไม้กี่ไม้ เออ โอ้เอาแหนมหุ้นส่วนเลยอะ ใครมีหุ้นส่วน partner แล้วเกิดมังกรนะ
หุ้นส่วน มีหุ้นส่วน partner หุ้นส่วน หุ้นส่วน partner เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันให้ระวังการความขัดแย้ง
หุ้นเสื่อน หุ้นเสื่อน อ่า
การตีกัน ทุกคนอยากช่วยแหละเนาะ ก็ตีกัน
โอ้ แล้วอย่างนี้ทำไงอะ ถ้าคนมีหุ้นส่วนทำไงอะ ไพ่บอกได้ปะ เอาจริงๆมันก็ต้องมีหลายคนนะ
ได้
ที่เขาแบบมีหุ้นมีหุ้นส่วน
เออเนี่ยเขาตีกันแล้วมีปัญหา
ทำไง อันนี้คือไพ่ตีกันเลยใช่ไหม
ไพ่ตีกัน
แปลว่าระวังความขัดแย้งกับคนรอบตัวหุ้นส่วน
คือจริงๆแล้วอะ ทุกคนนะมีเจตนาดีในไพ่เนี้ย อยากจะช่วยกันสร้างแต่แบบคนอยากเออคนละเนี่ย
อ๋อฮะ คนละแนว คนละแนว
อันนี้กูก็ว่าดี อันนี้ฉันก็ว่าดี อันนี้ก็ว่าดีดีหมด
เออ
ก็ตีกัน
ดีในแบบของตัวเองไงแล้วมารวมกันไม่ยอมกัน
นี่แบบของตัวเองเหมือนจะปักเสาเอก มันมีอันเดียวถูกปะ
ถูก
ฉันอะว่าเสาเอกปักตัวนี้ แต่ฉันว่าเสาเอกปักตัวนี้ มันก็แบบ
ไม่ฉันว่าตรงนี้
ใช่ ก็ตีกันเพราะฉะนั้น
เอ๊ะแต่จริงๆมันก็เป็นแบบนี้นะ
ใช่ ก็มีการขัดแย้งกันนะคะ
อ๋อเป็นไพ่ความแล้วทำยังไงอ่ะ
อืมใช่ใช่
ในความขัดแย้งนั้น ไพ่บอกหน่อยดีกว่าเพราะคนมังกรใช่
จะหาวิธีแก้อย่างไรอืม
พี่หน่า พี่หน่ารวยมากเลยให้กล่องสมบัติอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามไพ่อ่ะ ถามอะไรให้หนึ่งคำถามนะคะ เดี๋ยวให้พี่เฟอร์เปิดให้ได้เลย
ทำด้วยตัวเอง
ว้าย
ให้พิจารณากลับกลับมาดูตัวเองไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่น
นี่คือเราทวนคำพยากรณ์เหรอคะ
เออไม่รู้เหมือนกัน จริง
อ้าวแต่ว่าไม่ได้นะ ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
เนี่ยจัดการด้วยตัวเองจะสำเร็จด้วยตัวเองตัวเองทำตัวเองได้
อืม คือบางครั้งเวลาเราทำอะไรเองมันแฮปปี้กว่า
อืม
เพราะว่าบางทีเราเออ
เนี่ย
ก็คือสุดท้ายในความขัดแย้งนั้นก็เอางี้
เนี่ยใช่ ปัญหาก็คือ
เราแยกวงแล้วเราทำเองไง
อืมแยกวงทำเอง
เออแยกวงทำเอง
ทำเองแล้ว
งานถนัดเลยเนี่ย
ทำเองแล้วได้ด้วยค่ะ
ใช่
เนี่ยกลับมาทำเองแล้วได้
คือถ้าเกิดตราบใดเราไปแย่งชิงกับเขาอ่ะ มันก็มีปัญหาไงนะคะ
อืม ถูก
เออเราก็ออกมาทำเองแค่นั้นเลย
เนี่ยปัญหา ทำเองทำเองแล้วได้ผลอันนี้ทำเองไม่ได้ตีกันหัวแตก
ได้ผล โอ้ยเลิศนะ
เฮ้ย
โอ้ย กลับบ้านละ
บ้านเธอนะเนี่ย
เออ เออจริง เออใช่ใช่ลืม
โอ้ยแรงมาก
ลืม